มาเจอแล้ว เจอแล้ว
Welcome to hell!
さ あ
Welcome to here
戦おうか。
มามิจิรุเหรอ Twilight ด้วย ใช่ปะน่าจะ Twilight นะ Twilight L I T L I G H T ปะเมื่อกี้นี้ มา วันนี้นะครับ อยู่กับ deck โซกาเนดาเป็นการทำ deck ตาม request แล้วก็เป็นการเดี๋ยว spoil คลิปวันจันทร์ด้วยว่าวันจันทร์จะเป็นคลิปอะไรนะครับ นั่นก็คือโซกานั่นเอง
スタンドアップ、ヴァンガード。
โอเค มือขึ้นอย่างนี้ถือว่าดีอยู่นะ
僕のターン、ドロー。
ดีอยู่นะ ดีอยู่นะอ่าฮะ โอเคอยู่มือขึ้นอย่างนี้นะครับ ผมไม่ได้ซ้อมด้วยนะ บอกเลย
ライト。
ผม โอ้แล้วเจอเป็น
エネルギージェネレーターをセット。
ไดจีเบลนะครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ซ้อมนะครับ deck ซอก้าเนี่ย เปิดมาอัด แล้วก็เล่นเลยนะครับ
ターンエンド。
กดลง rank เลย
俺のターンだ。ドロ
ใช้ feeling ล้วนๆ เอามา ride ครับ
ー。ライド。
ไลโด
エネルギージェネレーターをセット。
Energy Generator Set skill
キル発動。
เริ่มหลังจั่วหนึ่ง ตัวกินหายนะ มา Battle ดาจริงๆ ควรจะทิ้งเป็นออเดอร์นะ เราเกรดหนึ่งตัวนี้ไป boost นะ เพราะว่า turn แรกเขาไม่น่าจะปล่อยหรอก
ヴァンガードにアタック。
มา van ตีครับ
ノーガード。
ドライブチェック。
สงสัย ฝั่งนู้นเพิ่งจะดูอนิเมะตอนล่าสุดมา <laughs> อนิเมะตอนล่าสุดนะมิจิรุกับไทโซ
ダメージチェック。
ตีกัน
ヒールトリガー。
โอเคฮิวนะควรจะทิ้งออเดอร์จริงๆแหละเมื่อกี้เนี่ย
パワープラス。
แล้วเกรด3ตัวเมื่อกี้นี้ก็เอาไว้ใช้ turn หน้า ทิ้ง turn หน้าแต่ไม่เป็นไร
ターンエンド。
僕のターン、ドロー。
จั่วนะครับ คอนเซปต์ deck ซอก้านี่ก็แนะนำนะ คือเราต้อง buy การ์ดที่อยู่ใน buy order
キル発動。
ชื่อต่างให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะได้กด
スペリオルコール。
Divide Skill ได้อย่างแบบทรงประสิทธิภาพนะครับ
コール。
ขออภัยด้วย
キル発動。
ทางนู้นก็ลงมาครับ Counter Blast หนึ่งตัวนี้มิจิรุก็ใส่นะในอนิเมะมิจิรุก็ใส่ใบนี้นะครับ อันนี้แอปพูฟนะ เปิด3 1ใบขึ้นมือ1ใบเข้า soul 1ใบลง drop เอาคีลง drop นะครับแล้วเอาอะไรยัด soul ไป ไซเคิล
ヴァンガードにアタック。
ตัวนี้จีตีฮิตแล้วมันจะจั่วนะ ไม่ให้ฮิตเอ้ยตีฮิตแล้วมันจะชาร์จ ผมไม่ให้ฮิตแล้วกัน
ドライブチェック。
โอ้โห แล้วแม่ง PG foil กูไม่รู้อีกว่าคลิปนี้มันจะกระตุกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ขอให้อย่ากระตุกนะ ขี้เกียจอัดใหม่ คืออัดใหม่แล้วมันแบบมันต้องตั้งแต่ต้นไงทุกคนนึกออกปะมันต้องอัดใหม่ตั้งแต่แรกสุดเลยอะไรเงี้ย
ヴァンガードにアタック。
ก็เลยค่อนข้างสร้างความลำบากให้กับผมอยู่พอสมควร
キル発動。
skill ครับ
パワープラス。
เมื่อตีหรือ boost บวก 5,000
ノーガード。
โนกาโด
されたようなものだよ。
มา
ダメージチェック。
ดาเมจิชิก
フロントトリガー。
ฟูลอนโตทริกาล่ะ ก็เดี๋ยว deck profile เต็มๆของซอกาเนด้านี่เดี๋ยวรอชมวันจันทร์นะครับ
パワープラス。
spoil เลย แล้วก็วันอังคารน่าจะเป็น deck ที่คนขอมาอีกคนนึง ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันชื่ออะไร
スキル発動。
deck ที่มันใส่ออเดอร์5ใบอ่ะ ออเดอร์ชื่อต่างกันเยอะๆ deck นั้นนะครับ
ターンエンド。
俺のターンだ。
จะเรียงกันมานะ
ドロー。
โอเค มาทิ้งออเดอร์นะครับ ไลโด skill ของไลไลเกรด1นะครับ เมื่อโดนเกรด2ไลทับครับ
スキル発動。
Soul Blast 1เปิด top deck 7ใบมั้ง แล้วก็เลือกหยิบ2ใบ1ใบเหรอ1ใบเป็น normal 1ใบเป็นออเดอร์ปะถ้าผมจำไม่ผิด หรือทิ้งออเดอร์ ผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ ผมเอาหมาไหมเอานี้แล้วกันเกรด1อ่ะฮะแล้วก็ออเดอร์ครับ1ใบ เมื่อกี้มีใบนี้แล้วเนาะเกรด3โอเค ออเดอร์ขึ้นมือแล้วมอนทิ้งเยี่ยมมาก จริงๆกูอยากได้มอนมากกว่า ลงหมาดำครับ skill หมาดำเนาะเมื่อลง rear ครับ
スキル発動。
search normal order ลง drop 1ใบ search อะไรดิไม่ได้ search normal ดีกว่า search อะไรก็ได้ ผมไม่ได้ใส่บวกได้มา เอาบวกได้ลง drop แล้วกันครับ เราจะได้บายบวกได้ แล้ว turn หน้าเราจะได้บวกได้ ขอนี่ครับ
コール。
แล้วก็ไล่ออเดอร์ครับใบนี้ เป็นออเดอร์เกรด0เนาะโดยการ counter blast 1ครับ น่าจะเปิด top deck 5ใบมั้ง
オーダー発動。
ออเดอร์ครับเปิด top deck 5ใบ1ใบขึ้นมือ เอาบิสออเดอร์ขึ้นมือแล้วกัน ใช่ปะมันทำอะไรได้ปะ เปิด5 1ใบขึ้นมือที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า Vanguard นะครับ ฮะแล้วก็ทิ้งการ์ดที่เหลือ ให้หมด ตัวมังกรนะครับ
スキル発動。
เมื่อมีการเล่นออเดอร์เนาะ call ตัวเองลง rear ครับ แล้วก็ได้เลือก
ペリアルコール。
เทค1อย่างจะบวกคิหรือบวกหมื่นก็ได้เนาะแล้วแต่ถ้าเกิดว่า
パワー。
เราผสานเวทเนี่ยเราก็จะได้2เทคเลยนะครับ skill หมาดำก็เมื่อเล่นออเดอร์ soul blast 1แล้วบวก 5,000 แล้วก็ยก rear guard 1ใบขึ้นมือครับไม่ยกแล้วกันเอาไว้ยก turn หน้า มา battle ครับ
ヴァンガードにアタック。
ผมมา van ออกก่อนเลย เพื่อที่ไอตัวหลังเนี่ยถ้ามันฮิตนะครับ
ノーガード。
มันจะได้ใบหลุม1ใบที่เป็นออเดอร์
ドライブチェック。
เราได้ใบออเดอร์1ใบ มันจะเร่งให้การ์ดในใบโซนเรามีออเดอร์เยอะขึ้นนะครับ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
โอเคไอตัวที่เหลือตีไม่ถึงไม่เป็นไร
クリティカルプラス。
จริงๆก็เป็นแหละ
パワープラ
จริงๆจริงๆเป็นแหละครับ <laughs> พูดปลอบใจตัวเองไปกันแหละ buy order บวกไดไหมหรือ buy order นี้ เดี๋ยวนะบนมือมีอะไรอะบนมือมีอันนี้อยู่แล้วใช่ปะเพราะงั้นผม buy order บวกได้แล้วกันครับ
キルを発動。
turn หน้าเพราะว่าไอซอกาเนด้าเนี่ยเวลาประสานเวทอ่ะเขาจะประสานเวทกับการ์ดที่อยู่ใน
バイン。
bind zone นะครับ buy order 1ใบครับแล้วก็เอาออเดอร์1ใบขึ้นมือมันเอาขึ้นมือได้ป่าวะ เอาบิสออเดอร์ขึ้นมือได้ด้วยเยสเคโคตรเก่ง โคตรเก่งโคตรอันตราย อ๋อเอาออเดอร์นะไม่ติดว่าจะต้องเป็น normal หรืออันนี้นะครับอ่ะผ่าน
ターンエンド。
ตีไม่ได้ละ
スタンドドロー。
เก่งมากนะเกรดหนึ่งใบนี้ ใบหลุมก็ได้ แถมยังได้เก็บออเดอร์ขึ้นมือไว้เล่น turn หน้าอีก turn นี้ผมมีบิสออเดอร์ soul blast 1เลือกการ์ด unit 1ใบ power บวก5,000จนจบ battle
ドラジュエルドにライド。
ตามจำนวนการ์ดออเดอร์ ที่ชื่อต่างกันที่อยู่ใน bind zone โอเค I get it
スキル発動。
อ่ะ skill นะครับ เมื่อถูกไดจิเวลไลทับ soul charge 1ใบ ถ้าเกรดต่างกันใน soul 3ใบขึ้นไปมั้งมันจะได้จั่วด้วย เดินมาทำ deck profile ไว้แล้วนะครับสำหรับไดจิเวลก็ย้อนกลับไปดูกันได้ ทำไว้ deck แรกๆเลย ยังไงต่อครับ
โอ้
โอ้ call เป็นเกรด2ใบนี้นะ
スキル発動。
มาลงครับ soul charge 1อ่าฮะแล้วก็แสดงการ์ดเกรด4จากบนมือครับ หรือ Vanguard เป็นเกรด4เนาะ เขาจะได้ call การ์ดจาก soul 1ใบนะครับ ลง rear จบ turn ก็เอาการ์ดที่ call เข้า soul ด้วย จะ call หรือเปล่า call อะไร ใน soul มีอะไร ใน soul มีอะไร เกรด 1ใบเนี่ย
スペリオルコール。
นั่นแหละ ดีที่สุดก็คือเกรด1ใบนี้แหละ boost แรง มาดูว่า turn นี้เขาจะกด
スキル発動。
skill หรือเปล่า skill ไดจีเวลนะครับ ก็ counter blast 1 soul charge 2ใบครับ ถ้า soul charge เกรดต่างกันจะได้จั่ว น่าเมื่อกี้น่าจะเป็น0กับ1ไหมอ๋อ2 2กับ1นะครับ โอเค เขาเล่นได้เลยนะ เอ้ย เล่นไม่ได้ ขาดเกรด3นะครับ มันต้อง soul blast 4เกรดต่างกัน ยังขาด3อยู่เพื่อน เก็บไว้เล่น turn หน้าก็ได้ turn หน้าก็มีอีกนิดแล้วอ่ะ ถ้าเป็นผมอะนะ เพราะว่า turn นี้ต่อให้เร่งไปยังไง ก็ได้ เท่านั้นนะครับ เพราะว่าคู่แข่งเขายังเป็นเกรด2อยู่ ไดจีเวลมันจะยังไม่บวกคี เพราะว่ามันจะบวกคีตอน คู่แข่งเป็นเกรด3 แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะที่ว่าคลิปเมื่อไอ
コール。
อนิเมะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่ตัวของไดจิเวลไม่ได้ jump ride นะครับ แอบเซ็งอยู่
ヴァンガードにアタック。
ในโลกจริงอาจจะได้ jump ride ก็ได้แต่ว่าในอนิเมะไม่ได้ jump ride นะครับ อันนี้เมื่อลงจากมือไหมต้องลงจากมือเท่านั้นด้วยเนาะ งั้นผมเสร็จเลย Interceptor
インターセプト。
การ์ดได้การ์ดก่อนนะเพราะว่ามันดึงพลังเหลือศูนย์ไง ไอตัวเนี้ยไอตัวนี้ดึงหนึ่งดึงเหลือหนึ่ง
ヴァンガードにアタック。
อิกนิสอะดึงเหลือศูนย์ นะครับกดเทคเลยไหมกดไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า ในอันนี้ไม่พอ
スキル発動。
ตัวหลังนะครับ power บวก 5,000 มา boost
パワープラス。
หรือตีเนาะ26เมื่อกด text no guard ครับ
ああ、それノーガードで。
สวัสดี
ドライブチェック。
no guard ผมเป็นอิกนิสอีกใบหนึ่งนะครับ
ドライブチェック。
โอเคนี่เป็นเกรด3ตัวนี้ตัวเก่งนะ เพราะว่ามัน blast หนึ่งแล้วก็เก็บ drop 2ใบเข้า soul นะอะไรก็ได้
蚊に刺されたようなものだよ。ダメージチェック。
Damage check นั่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ <laughs> เกรด2ตีตัวนี้ยังใช้เทคไม่ได้มั้ง
スキル発動。
ใช่ไหม ใช่นะครับเมื่อ unit โจมตีเกรด3หรือสูงกว่านะ
ヴァンガードにアタック。
มันจะเอา Dark State 1ใบนะครับจาก drop เข้า soul แล้วก็จะบวก 5,000 ตามเกรดที่เอาเข้า soul ด้วย ผม no guard แล้วกัน
ノーガード。
deck นี้ใช้ dam
<laughs> 元気がいいな。
เยอะอยู่มั้ง เดา <laughs> จาเวจ
ダメージチェック。クリティカルトリガーが来ましたか。
critical trigger ชี
クリティカルプラス。パワープラス。
โอเค power plus อ่าฮะ ใน drop ผมมีมังกร
ターンエンド。
ไม่มีใช่ไหม ใน drop มีเกรด2ตัวนี้ที่ call จากนี่ได้โอเคอยู่
スキル発動。
ได้อยู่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 อ่ะ skill นะครับเอาการ์ดที่ call จากความสามารถ
俺のターンだ。ドロー。
กลับเข้า soul เข้า turn ครับโซโร่ ทิ้งเป็น นี่แล้วกัน
ライド。
ride ครับผมไม่ได้เอาเป็นฟอยล์มานะซอก้านะเลยไม่มีแอนิเมชันนะ
キルを発動。
แต่ไม่เป็นไรช่างมัน skill ใบเกรด2นะครับเมื่อซอก้า ride ทับเอาออเดอร์1ใบครับจาก drop ขึ้นมือ ก็เอาใบที่ทิ้งไปเมื่อกี้นี่แหละขึ้นมือมา อ่ะผมจะ call หมาทับมังกรก่อนนะ
コール。
เพื่อที่เราจะ call จาก skill ซอก้านะครับอย่างน้อยนะ อ่ะ skill ของหมาครับเมื่อลงจากมือ
キルを発動。
โม่1ใบ เอ้ย turn หน้าเขาจะเป็นอิกนิสใช่ปะแล้วเขาจะยิงหลังผมได้เว้ยผมเอาเลกาลิกพีซ ลง drop แล้วบายทิ้งก็ได้นะ <laughs> เอาเลกาลิกพีซลง drop แล้วบายทิ้งแล้วกดเลกาลิกพีซได้นะครับทำอย่างนั้นได้นะ สำหรับตัวของซอก้า Turn หน้าตัวหลังจะได้ไม่โดนบายไง อ่ะไม่เป็นไร โม่ชื่อต่างแล้วกัน เลกาลิกพีซนี่เผื่อจั่วได้ โม่ deck อ่ะ skill ของซอก้านะครับ Energy Blast 2เนาะ bind การ์ดจาก drop 1ใบครับ ผมจะบายใบนี้ โอเค
スキル発動。
bind order นะจาก drop 1ใบครับ แล้วก็จะได้
バイン
call rear guard 2ใบเนาะจาก drop นะครับ ลง rear แล้วก็ unit ที่ call จะได้ power บวก 5,000 ตามจำนวนการ์ดที่อยู่ใน bind zone ด้วย ผมจะ call 2ใบนี้เกรด1
ヘリオルコールパワープラス。
power plus นี่บวกหมื่นด้วยมี2ใบนะครับ โอเคอ่ะ มาโคเซ ประสานเวทครับ ประสานเวทเนาะก็เล่นกับบวกได้แล้วกันนะครับ Counter blast 1ครับ แล้วก็ทิ้งการ์ดออเดอร์1ใบทิ้งไปนี้แหละ
魔合成。
ภาษาเวท มาโคเซ ยังไง โอเค
オーダー発動。
โอเดอร์อักซ์โด call ดุม1ใบนะครับ ผมจะ call ใบ มันจะได้บวกเทคป่าวะ ได้บวกพลังป่าวะจำไม่ได้แล้ว ไอตัวนี้มันต้อง call ใน battle ใช่ปะเมื่อลง rear อ๋อ เมื่อลงใช่ปะแต่ผมอยากได้ cri จากตัวมันอะดิ ผมอยากได้ cri จากตัวมันอะ <laughs> ไอพวกโลภไอพวกโลภ
ヘリオルコール。
call นี่แล้วกัน มันไม่น่าจะได้พลังหรอกมั้ง หมายถึงว่ามันได้พลังจากตัว Vanguard อะแต่แบบ
キルを発動。
เอ้ย โอ้โห ลืมเลย เมื่อกี้นี้ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ผมขอเช็คก่อน มี PG ป่ะ โอ้โห ลุงนี้น่าจะเอา trigger นะครับ น่าจะเอา trigger ลืมเลย เพราะว่าไอ้ skill หมาเนี่ย
ヘリオルコール。
มัน soul blast 1แล้วลาก อันนี้ได้เว้ย
プラス。
ลาก1ใบขึ้นมือ ผมน่าจะเอา trigger call ลง rear แล้วก็ใช้ skill หมานะ soul blast 1อันนี้เอาขึ้น เอาการ์ด trigger เมื่อกี้เนี่ยที่ call จาก drop ครับ ขึ้นมือจะได้ไป guard turn หน้า โอ้โห บ้าบอ อ่ะ skill ตัวนี้เนาะใช้ได้นะครับ เมื่อเริ่ม Battle Phase นะ ถ้า Vanguard เป็นซอก้านะครับ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard เนาะสามารถเนาะ call ได้นะครับ โอเค อ่ะจะจ่าย7จั่วไหม ไม่จั่วแล้วกัน battle ครับ อาจจะเล่นนานๆหน่อยนะ โอ้โหลืมดูเวลาเลย
キルを発動。
มันมีเวลาด้วยนะว่ะ deck มันใช้สมองเยอะนะซอก้า อ่ะ call ทับหมาไปเลย
ヘリオルコール。
deck มันแบบ200 IQ นะครับ
クリティカルプラス。
คนที่เล่นก็ระวังสมองแตกกันด้วยนะ อ่ะ skill ครับ เมื่อลงเนาะจ่าย Energy Blast 4 ครับ Buy Order 1ใบ จาก drop ผม buy อะไรไปแล้ววะ โอเค ใบไหนก็เหมือนกัน ใบนี้แล้วกัน
キルを発動。
ใบโด โอ้จริงๆ น่าจะใบเกรด1 ไอเกรด3ไม่ทันละ
バイン
ไม่เป็นไร
パワープラス。
power บวก ตามจำนวนการ์ดที่อยู่ใน bind zone
ヴァンガードにアタックだ。
ตีเลย เอา rear ตีไปก่อนเนาะ เพื่อขู่เขาถ้าเขา no guard แล้วแบบ มันไม่ตก trigger เนี่ยผมกด DY แม่งเลยนะครับ
ノーガード。
ยังไงเรารีบเล่นอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่ามัน2คีย์2 เลนไง
ダメージチェック。
แล้ว Vanguard แล้ว3ได้ Vanguard แล้วมีโอกาสได้โมสูงนะครับ
ダメージチェック。
<laughs> หวังว่านะหวังว่านะโอเคผมจะกด DY turn นี้เลยจริงๆถ้ายื้อไปได้อีก turn นึงเนี่ย มันจะแรงกว่านี้อีกนะครับskill ตัวหลังครับ bind order 1ใบเนาะ
スキル発動。
bind order อะไรก็ได้นะครับจะ beast order หรือ normal order ก็ได้แล้วตัวมันเองก็จะเอา
バインド。
order 1ใบจาก drop ขึ้นมือนะครับเอาอะไรขึ้นมือกันได้ เอาไว้การ์ดไหมหรือผมจะเอาใบนี้ขึ้นมือไม่เป็นไร ผมมีอยู่
ヴァンガードにアタックだ。
van ตีครับ ดูซิว่าเขาจะคิดไงเขามีอีกนิด2ใบบนมือผมจำได้กด DY ไหม กด DY เลยเปล่า จริงๆมันจะแรงขึ้นได้อีกนะถ้าเกิดว่า turn หน้าแต่ไม่มี turn หน้าแล้วเว้ย ไม่มี turn หน้าแล้วเว้ย มันไม่มี turn หน้าแล้วมันต้องจบใน turn นี้
ディバインスキル発動。
GY skill หรืออาร์สโดเพราะว่ายังไงมันโดน retire อยู่แล้วนะครับไอ้พวก unit ที่ถูก call มา เราก็รู้ลูกไปเลย จบ turn board ซอก้าจะไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่นะ เนี่ยจะเหลือแค่เกรดหนึ่งที่อยู่หลัง van เนี่ยไอ้เกรดหนึ่งสองข้างมันก็จะโดน retire นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็โดน retire นะเพราะว่ากด DY skill มา กาหรือเปล่า กูรีบเล่นครับรีบเล่นรีบจบ ไม่เขาก็เราต้องตาย <laughs> กันไปข้างหนึ่ง
ノーガード。
no guard นะแล้วถ้าคีมาดอกนี้คือจบเลยนะครับ
ひりつき、
คีมาคือจบ
俺は今。
แล้วผม3ได้ไง แล้วผม3ได้ไง ผมได้โม้แล้วเว้ย จงเชื่อมั่น
このひりつき、
โดไลบุเชเกอร์
俺は今。
ไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยคีเดียวโซก้าคีเดียว
このひりつき、
ขอคีเดียวจบเลยคีเดียวจบ
俺は今。
โอ้ยวาฮิมา โอเครู้เรื่อง แม่ง3ได้ไม่มีสักได้เลย
ダメージチェック。
เรียบร้อยเขารอดบ้าบอ มันรอด PG 2ใบก็ได้อ่ะ บายไปก็เท่านั้นเปล่าวะไม่บายแล้วกัน เพราะว่าไม่มีออเดอร์เหลือแล้วนะ
ヴァンガードにアタックだ。
ไป บังกาตัวนี้ตกเด38,000ครับ2คริ น่าจะกาดพอแหละ คิดว่า มี PG ใบหนึ่งจากที่ได้ turn ที่แล้ว
スキル発動。
แล้วก็คิดว่าน่าจะถือไว้ในมืออีกใบนึง ผมรีบเล่นไปจริงแหละจริงๆมันควรจะใช้ turn หน้านะครับ DY ว่า turn หน้ามันจะได้บวก 20,000 ไง <laughs> ทิ้งอะไรทิ้งอะไรทิ้งอิกนิสเป็นผมนะจะทิ้งอิกนิสเพราะว่ายังไงมันเอายัด soul ได้อยู่แล้วคุณมีเกรด3อ่ะคุณมีเกรด3ที่เป็น shield 15,000ใช่ปะเอาไว้การ์ดได้แล้วก็เอาไว้ยัดเข้า soul ได้โอ้แล้วทิ้ง PG เลยแสดงว่ามี PG อีกใบหนึ่งหรือไม่ก็การ์ดได้
完全ガード。
48นี่คือจะการ์ดได้เหรอมันจะเกินไปแล้วไหมบนสนามเขาจะเสพได้2ตัวเสพ10,000
ヴァンガードにアタック。
พ่อเหรอ แสดงว่ามี PG อีกใบหนึ่งไม่ก็ Blitz Order เขาห่วงมากเลยอ่ะเขาไม่ทิ้ง Ignis อ่ะเขาทั้งที่เขามี2ใบอ่ะปลานี่มานะครับ 15,000
スキル発動。
แสดงเกรด4เนาะหรือ Vanguard เป็นเกรด4นะครับมันจะได้ shield power เพิ่มขึ้น 15,000 หรือมี Ignis ใบเดียวเพราะว่าถ้ามี Ignis 2ใบอ่ะก็ต้องทิ้ง Ignis เว้ยโอ้โหแล้วทิ้งล็อกอันกูลเสพบนมือ Ignis 2ใบอ่ะผมว่าชัวร์ชัวร์เลยบนมือ
ガード。
Ignis 2ใบแต่ turn หน้าผมไม่น่าตายหรอกเพราะว่าเขาแค่ลดพลังนะครับ
ターンエンド。
เขาแค่ลดพลังเขาแค่ลดพลัง
キルを発動。
เขาไม่ได้ ห้ามผม PG หรืออะไรแล้วเขาเป็นเกรด4ด้วยไงผมมีกระจก <laughs> ผมมีกระจก
キル発動。
คุณเป็นเกรด4ด้วยผมมีกระจกผมไม่ค่อยกลัวอะไรเท่าไหร่หรอก rear guard ก็ไม่ค่อยกลัวนะเพราะว่าชุบได้
スタンドドロー。
retire ได้ก็ retire ไปเลย
ドラジエルドにライド。
มาแล้ว อิกนิสเสียดายอย่างหนึ่งตรงที่แบบเขาเอามิจิรุเข้ามาในเกมแล้วใช่ไหมแต่ก็ไม่เอา skin แบบ skin ชุดม่วงอะชุดม่วงในอนิเมะล่าสุดอะโอ้เราใช้ Blitz Order นะเอ้ยไม่ใช่ Blitz Order เลย
レガリスピース。
ใช้ Regalis Peace แสดงว่าบนมือถือ Regalis Peace เหรอ Regalis Peace เกรด4เป็นไปได้สูงแต่เหมือนเขาได้ไม่ใช่เหรอวะเอาไดจีเวลเกรด4 กับเกรด3นะครับขึ้นมือไอ้เกรด3คอเกรด4จะขึ้นมือจริงๆเอาเกรด 3คู่เลยก็ได้ปะหรือไม่ได้อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
スペリオルコースキル発動。
skill แสดงเกรด4หรือ Vanguard เป็นเกรดน่ะเขามีเกรด4บนมือเขามีเกรด4บนมือ2ใบอ๋อเพิ่งเอาขึ้นมาเมื่อกี้นี้ขออภัยไอ้เชี่ยกูลืมเชี่ยอะไรของกูเนี่ยแสดงเกรด4นะครับหรือ Vanguard เป็นเกรด4 counter blast 1เนาะเอาการ์ด 2ใบจาก
通る。
drop เข้า soul แล้ว turn นี้แค่3 wave นะ
通る。
คอทับเลยนะครับแสดงว่าจะเอาเกรด2ตัวนี้ตีมาก่อนแล้วก็ยัดอีกนิดเข้า soul เกรด2นั้นจะบวก 20,000 เพราะมันบวกเกรดละ 5,000 ผมได้ใส่ใบนี้ใน deck ป่าวะตอนนั้นจำไม่ได้แล้ว
スキル発動。
Skill van นะครับเมื่อเริ่ม Battle Phase นะเอา drop 2ใบครับเข้า soul
パワープラス。
ถ้าเกิดว่าใน soul มีเกรดต่างกัน5เกรดนะครับแถวหน้าจะบวก 15,000
ヴァンガードにアタック。
van ตีก่อนนะเขามี cri นะเพราะว่าเขาจะดึงพลังเหลือ0ใช่ไหม soul blast 5 Vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3บวก cri retire แถวหลังทั้งหมดไม่ได้ยิงแถวหน้า
スキル発動。
Skill นะครับ โซบราซิโก เกรดต่างกันด้วยนะ
クリティカルプラス。
คีบวก1ครับ ลดพลังแถวหน้านะมันไม่ได้ลดแค่ Vanguard นะแม่งลดแถวหน้าเลย กระจกครับ <laughs> ไม่ต้องจ่ายคอร์สนะเพราะว่าคู่แข่งมี
ブリッツオーダー。
triple drive นะครับ
完全ガード。
ชันซิงกาเท
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
ขี้มากูก็ PG ไปดิ เอาจริงแอบเสียวอยู่เหมือนกันนะ
クリティカルプラス。
เพราะว่ามือการ์ดผมอะ
パワープラス。
แม่งการ์ดน้อยนะครับ
ドライブチェック。
ถ้าเขาคีมาคีเดียวเนี่ยโอเคอยู่แต่ถ้ามา2 คีอย่างเงี้ย
ドライブチェック。
ค่อนข้าง
クリティカルトリガー。
หนักนะโอ้โห2คี2เลนแต่ไม่เป็นไรผมยังไงผมก็ PG เลนหนึ่งอยู่แล้ว อันนี้อะไร
クリティカルプラス。
อ๋อจั่วหนึ่งดู top deck
パワープラス。
อ๋อฮะ เลือกได้ว่าเอาไว้ที่เดิมหรือจะทิ้งโอเคผมใช้ออเดอร์ใบนี้ประสานเวทกับใบนั้น โอเคอยู่แต่เสียดายอย่างหนึ่งตรงที่กด
ヴァンガードにアタック。
DY ไปแล้วดิ อ่ะฮะ เท่าไหร่48 โนบัต
ノーガード。
<laughs> รับได้อยู่แล้วผม3 damage อะ
<laughs> 元気がいいな。ダメージチェック。
เก่งคิวายี่นะ
クリティカルトリガー。
แข็งแรงดีจังเลยนะ แข็งแรงเกินไปแล้วน้อง
クリティカルプラス。パワープラス。
ได้คีครับ คีแวนพลังแวน
ダメージチェックだ。
damage check เป็นออเดอร์นะครับ โอเคเดี๋ยวเล่น turn นี้จะเล่นออเดอร์อะไรดีวะ
ヴァンガードにアタック。
ประสานเวทกับอะไรดี turn นี้ บวกได้อะผมคิดว่าบวกได้เหมือนเดิมน่าจะโอเคสุดแล้วมั้ง
スキル発動。
อ่ะ skill นะครับเอา1ใบจาก drop เข้า soul เนาะที่เป็นดาร์คสเตทเอาอีกนิดเข้า
パワープラス。
soul นะครับผมคิดว่า ไป PG ครับ
スキル発動。
คันเซงกาโด อ๋อ
勝ちましたか。
โอ้โหแล้วกดยอมแพ้เลย อะไรอ่ะ ไม่ได้จะลบหลีนะแต่แบบเฮ้ยรู้ว่าตัวเองจะแพ้ก็อยู่รับความพ่ายแพ้ก่อนดี มันคือแบบมันคือการหันหลังให้กับคู่แข่งอ่ะ เฮ้ย <laughs> คือ อะไรอย่างนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ผมเกลียดนะ แบบ ก็เข้าใจเว้ยรู้เว้ยว่าไอ้แค่กูแพ้แล้วปะวะกูก็แพ้แล้วอ่ะมึงก็รู้ว่ากูแพ้แล้วอ่ะกูก็ออกดิ มันแบบไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันเป็นการกระทำที่ ไม่ค่อยให้เกียรติคู่ต่อสู้เท่าไหร่ ถึงยอมรับนะถึงแม้ว่าผมก็จะเคยทำนะครับในยูกิแต่ในแวนการ์ดเนี่ยผมแทบไม่เคยกดยอมแพ้เลยนอกจากว่าจะแบบว่ากับบอทอ่ะคือลืมเปิดเพลงตอนอัดคลิปอ่ะผมก็ต้องกดยอมแพ้เพื่อไปเปิดเพลงอะ <laughs> อะไรอย่างนั้นอ่ะแต่แบบนั่นแหละผมเคยทำแค่กับยูกิไป แล้วมันเป็นการ ไม่รู้สิผม ก็ไม่ได้ทำบ่อยอ่ะส่วนมากถ้าแบบผมลำผิดลำพลาดหรือแบบรู้ว่าตัวเองจะแพ้แล้วก็นั่งดูเขาลำไปอยากทำเหี้ยอะไรทำแต่ว่าแบบเนี่ยกับเกมเนี้ยแทบจะไม่เคยกดยอมแพ้เลยถึงแม้ว่ารู้ทั้งรู้ว่าตัวเองจะแพ้อยู่แล้ว มันก็ต้องไปให้ถึงที่สุดสิวะอันนี้ในความคิดเห็นของผมนะ มันควรจะต้อง อยู่ดูให้ถึงที่สุดใครจะไปรู้ว่าคุณอาจจะตกฮิวก็ได้นึกออกปะถึงแม้ว่าผมจะแบบ2คี2เลนแล้วแวนการ์ดมี3ไดอ่ะแต่คุณก็อาจจะตกคีตกฮิวฮิวติดกัน3ใบก็ได้ฮิวติดกัน4ใบก็ได้แบบที่ผมเคยทำอ่ะนึกออกปะแบบที่ผมเคยมีอ่ะฮิวติดกัน4ใบอะไรอย่างเงี้ยนะที่แบบคุณอาจจะออก over มาแล้วมันจะอาจจะหยุดทุกเลนก็ได้แบบ คือ ความต่างอีกอย่างหนึ่งของแวนการ์ดกับยูกิที่ ผมเข้าใจคนที่กดยอมแพ้ในยูกินะเพราะว่าเมื่อคุณจั่วมือแรกมาแล้วมันไม่ได้เหี้ยอะไรเลยมันเล่นไม่ได้เลยครับยูกินะมือแรกจั่วมา5ใบห้ามเปลี่ยนเล่นอะไรได้ก็ต้องเล่นอย่างนั้นนะครับถ้าเกิดเล่นอะไรไม่ได้ก็กดยอมแพ้ไป มันจะเร็วกว่าอันนั้นนะผมพอเข้าใจได้อยู่ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ชอบมากหรอกแต่ว่ากับเกมเนี่ยมันมีปัจจัย ที่ มากกว่าการจั่วมือแรกอ่ะมือแรกมึงเปลี่ยนได้นอกจากนั้นมึงยังสามารถที่จะ อันนี้ได้อีกอ่ะ มีดวงอ่ะถ้ามึงคิดว่ามึงมีดวงหรือแบบมึงสามารถลุ้นได้อ่ะนึกออกปะมันไม่ได้เหมือนอย่างยูกิที่แบบลุ้นไม่ได้เลยลุ้นอย่างเดียวคือให้คู่แข่งลำพลาดซึ่งแม่งแบบเป็นไปได้น้อยมากอะไรอย่างนั้น แต่อันนี้มึงลุ้นได้เว้ยการที่มึงจะโดน damage แต่ละรอบคือมึงลุ้นได้ว่ามึงอาจจะรอด ไปในถึง turn ถัดไปก็ได้นึกออกปะ มึงอาจจะรอดไปก็ได้แต่แบบ พอมาทำอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าไม่รู้สิส่วนตัวนะมันแม่งเป็นการไม่ให้เกียรติกันเกินไปหน่อยวะ สำหรับผมนะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้ ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้ากระตุกช่วงต้น ไปบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ deck profile เต็มๆของซอก้าเนี่ยแต่ผม จัดให้วันจันทร์นะครับเดี๋ยววันจันทร์จะได้ดูเนาะแล้ววันอังคารก็จะเป็น deck สีเทาที่ เอาออเดอร์เอาเซตออเดอร์กับใต้กอง5ใบมั้งแล้วก็ stand Vanguard อะไรสักอย่างหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะจัด deck นั้นให้เนาะในวันอังคาร นะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปในวันนี้ก็ ประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้วพูดผิดพูดถูกนะครับผู้รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากลงไปกดไลค์กดแชร์กด sub หรือคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้ว่าคิดเห็นกันยังไงกับเรื่องเมื่อกี้นี้ก็ได้คนกดยอมแพ้เนี่ยทั้งที่รู้ว่าตัวเองจะแพ้หรือแบบเล่นในโลกจริงอ่ะผมไม่รู้นะผมไม่เคยไปเล่นในโลกจริงนะไม่เคยไปตามร้านการ์ดนะเพราะว่าบ้านอยู่ต่างจังหวัดผมไม่รู้นะว่ามันมีหรือเปล่าแบบรู้ว่าตัวเองจะแพ้แล้วแล้วก็แบบพอจบ turn ของตัวเองใช่ไหมปิดเกมไม่ได้แล้วก็ เก็บของเลยแล้วกลับบ้าน ผมไม่รู้ว่าจะมีคนแบบนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ในเกมมันมีไงซึ่งนี่เป็นการกระทำที่แบบ ไม่ค่อยให้เกียรติคู่แข่งเท่าไหร่นะครับใครคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะผมอาจจะคิดผิดก็ได้นะครับมาพูดคุยกันได้เนาะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ